พลาโด้120นะครับ ปี 2006 นะครับ ติดตั้ง พวงมาลัย Land Cruiser พาโดนะครับ ปี 2023 นะครับ อัปเกรดระบบให้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ สำหรับ multifunction นะครับ เปิดไฟหรี่นะครับ ก็จะขึ้นมาไฟปุ่มกดขึ้นหมดนะครับ สามารถเปิดปิดระบบ Cruise Control นี่นะครับ จากพวงมาลัยได้เลยนะครับ Cruise ขึ้นนะครับ Cruise ลงนะครับ เปิดปิดระบบนะครับ เปิดระบบนะครับ เลื่อนความเร็วขึ้นลงนะครับ ตามมือได้เลยครับ แล้วก็ cancel กด cancel หรือเหยียบเบรกมันก็จะปลดล็อกระบบ Cruise Control เหมือนเดิมจากศูนย์เลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ก็เดินระบบ control ให้ใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมไม่มี control พวงมาลัยนะครับ เพื่อติดตั้งกับเครื่องเสียง Android นะครับ สามารถใช้งานได้เต็มระบบนะครับ กับระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับนี่นะครับ เปิดเสียงขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงลงนะครับ แล้วก็เปิดเลื่อนเดินหน้าเพลง ถอยหลังเพลงนะครับ เซตใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เสร็จแล้วสวยงามนะครับ รูปทรงรถก็ดูทันสมัยขึ้นมาเลยนะครับ สวยนะครับ ใส่ได้กับทุกรุ่นนะครับ ของ Toyota สนใจติดต่อสอบถามสายฟ้าคาร์เซอร์วิสครับ ขอบคุณครับ